สวัสดีค่ะ
ตะกร้าคนละใบ
อ่ามาวันนี้หวังว่าจะได้ผักกูดแต่ว่าเห็นมอเตอร์ไซค์แล้ว ไม่รู้ว่าจะทันเขาหรือเปล่านะคะ
ไปอีเบะจะลงทางไหนอีเบะไปลงทางคุณเสือพี่
ไป
เพราะยังของห้าพีห้าห้าพี
ไปทางไหน
ไปนู่นเลยไปลาดเขาเลย
ไปลัดเขาตรงนู้น
อ่ะ
เอาจอมันเลย
ไปทางนี้ไปเก็บแล้ว
นะคะ
ก็เขามาสองคน
ก็อ้าวหานะคะ หาหยอดผักกูด โอ้ย ทำไมมีน้ำเยอะแท้
ไหนทางเข้าอยู่ไหน
เจอแล้วแม่พีนี่ เจอแล้ว นี่นี่นี่เสือมาดูมาดู
ไหนไหนไหน
นี่เสือนี่เสือ
โอ้ย
นี่เด้
อ๋อ
เอาไว้ก่อน
เป็นอย่างนี้ นี่เองนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
นี่นี่เจอแล้วนี่เสืออันนี้อีกนี่
เสือถึงกับร้องอ๋อเลยนะ
มัน มันต้องสังเกตดีๆเนาะ
เออต้อง
ใช่
เพราะมันเขียวกลืนไปกับต้นไม้ชนิดอื่นหมดเลยนะ
สังเกตแบบไหน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เขามาเก็บบ่อยด้วย
ฮะคุณผู้ชมดูนะฮะ
นี่เสือ
อ๋อ
ค่อยเหรอทำไมไม่เห็นล่ะ
นี่นะฮะยอดผักกูดเป็นแบบนี้นะฮะ
โอ้ย
เขาเอาไปทำเป็นเมนูอะไรอ่ะผักกูดเนี่ย
โอ้อีเบะก็เก็บอ่ะฮันนาผู้ต้นหน้าอีเบะนะฮันนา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 
โอ้ยค่อยยังไม่เห็น
เห็นอยู่บ่
บ่เห็น
นะเชื่อเลยอยู่นะ
ให้ป้าคำใสนี่แหละ
เขาไม่ดีก็
เดินไม่ได้นี่
ระวัง ยาว เดี๋ยวเราเอานี่เสือเสือต้องดูแบบนี้ด้วยนี่เสือมาดูนี่ นี่เสือเยอะเลยนี่นี่นี่
ตอนนี้พัดลมอยู่ข้างล่างก่อน
นี่เด้นี่เด้นี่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 
โอ้มันแอบอยู่เนี่ย
นี่เด้อันนี้นี่นี่
โอ้ยจะไปไม่ได้แล้วนี่
อันนี้นะแบบหนุ่มๆเอ๊ะเลยล่ะนี่
โอ้ยแม่ไปไม่ได้แล้ว
อ๋ออ๋ออันหนึ่งสองสามสี่หัวเสือคืออ๋ออ๋ออ๋ออีหลีนี่
อืม
อ้าก็สังเกตว่ามันเห็นเด้งงง
อืม
เขาบอกว่าผักคุณคุณงอ
คุณแม่
งอ
อ่าตรงน้ำนะเขาไม่ไปหาบ่
ไม่อันนี้นะเขามาเก็บบ่อย
ต้องแหวกหา
ถ้าเขาไม่มาเก็บบ่อยนะมันก็จะเยอะ ยอดมันก็จะแตกเยอะเลย
เอาดูสิมาทุกวันนะมันเยอะแยะมันทำไม่มาบ่อย
โอ้ยค่อยได้สองยอดแล้วก็แล้วเนาะ
สวยเนี่ย
มันกินไม่ได้
เออมันงามเนาะ
นี่มาดูนี่เสือมันกำลังขึ้นนี่ แบบนี้เนี่ยเอาไปลวกยำเลย
มีแบบไหนอีก
แบบแบบชนิดกำลังขึ้นแล้วนี่นี่นี่น้อยๆนี่ไม่ต้องซ่อม
อ๋อน้อยๆนี่นะ
เออ
<laughs>
แบบนี้มันกินได้แล้วนี่แบบนี้มันเป็นแบบเขาเอื้อนอะไรอย่างมันนี่แบบนี้ก็กินได้นี่อันนี้
อืม กิ่งอ่อน
การปล่อยเกียรติพ่อนะไปดูที่เสือได้กี่กรัมแล้วได้อยู่ป่ะพ่อ เพื่อจะเล่ากันตาดีเสือ เห็นอยู่ได้ว่าเสือ
เห็นอยู่บ่ ค่อยทำไมไม่เห็น ค่อยบ่เห็นหยังเลย
แต่มันยังสั้นอยู่เนาะเขามาเก็บบ่อย
ไม่เห็นไม่เห็น เขาเก็บไปเป็นยางใหม่ๆอยู่ โอ้ เจ้าที่เจ้าทางเอ้ยให้หน่อยเด้อผักกูดแดงน่ะ มันอยู่ตรงไหน
ตามมาสัมผัสเลย
ไปตรงไหนเขาก็เอาหมดแล้วเนาะ ตรงไหนก็เขาเอาหมดแล้ว ตรงไหนเนาะ ค่อยจะไปทางนี้ก็คือน้ำลึกแท้
หาทางออกมาเหรอ
จะไปข้างบนนะบ่
ต้องไปนั่น
ไปนี่ละ
เหงียนไปเหงียนมา
เดี๋ยวจะเห็น
เหงือกก็ตกน้ำ เป็นไงแม่กระสาย
จะออกไปแล้วนี่นะหาทางออกอยู่นี่
โอ้
มันออกไม่ได้นี่
เขาไม่เสียบเพื่อเสียบคนเดียวได้
มาป่องตรงที่เขา ไปนี่บอน
แล้วผมกลัวเขาจะไม่เสียเด้อ
ไร
นี่เราเป็นขีดโซ่ยังไม่ได้ทั่วเลย
เอาไปหาทางค่อยเสียอยู่แล้วเหรอ ทางแล้วดีเลยนะ
อืม โอ้ย ไปยากเด้ หัวเราะแล้วเพื่อนมันไม่ อันนั้นเนาะ อันนี้มันคา คาตรงที่มันเป็นป่าใหญ่ แล้วมันลุยไม่ได้ไง
เป็นเป็นน้ำไง
เออ
อ่า
มันเดินก็หญ้าก็รก หญ้าก็รกด้วย
ป้าคำไทยหาย
เออหายแล้วอยู่ตรงนี้ล่ะ กำลังหาทางออกอยู่
เพื่อประชาสัมพันธ์ให้กับนี้มารถนี้มาด่วน เพราะว่าตรงนี้เป็นป่าที่มี น้ำขังนะ
โอ้ย เขาหัวเราะเลยเขาออกไปแล้วเขาหัวเราะนะ
ยังไม่ได้ออกอยู่ตรงนี้แหละ
ไม่ใช่คนที่เก็บไปก่อนที่ยางมันแมบแมบอยู่น่ะ เขาหัวเราะอยู่รถนู้น <coughs> เขาเก็บไปแล้วมันก็ไม่เห็นแล้ว ถ้างั้นก็
นี่เห็นฝนด้วยเลยนะนั่นเนี่ยหลายๆคน เขารักเขาเก็บก็มีคน
อืม
เห็นฝนลงนะ
ไปตกทุ่งเสือเพื่อ
โอ้สายแม่เข้ามานั่นก็พ่อแล้วนกกระตานะเต็มกระตาละ
เจ้าไปหาที่ไหนมันเต็มกระตา
อืมแรงมียามมันอ่อนหลายๆนั่นแหละ
บ่
เออช่วงนี้ก็มันยังอึดอยู่นี่มันไม่ได้ฝนห้ามอยู่แล้ว มันก็หลายเนี่ยคือแล้วก็เหลือ
โอ้ย พี่ตม
โอ้นี่สวย
โอ้ย
อ้าว
โอ้ยเลิกแท้
โอ้ย
พ่อออฟจะไม่ให้ขึ้นรถแล้วที่นี้ โอ้ย โอ้โหลึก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 
ให้นางชายแล้วที่ต้ม
เอ้ยก็จะไปล้างเลยเนาะ สวนเขาก็มีอยู่ โอ้ยได้ผักน้ำหนึ่งยอด โอ้ย ไปออกทางแม่พีนี่แหละ
อ่านี่
ตัดสินใจออกทางนี้แหละ
เจ้าจะเข้าไปอะไรนักหนา
เอาก็หาทางออกไปทางนั้นก็ลึกทางนี้ก็ลึก โอ้ยไม่รู้จะไปทางไหน
มาดูสภาพรองเท้า
ถ้ารู้แบบนี้ฉันนั่งกินอยู่บ้านดีกว่าขอคนละเล็กละน้อย
โอ้ย มันไม่เหมือนอย่างที่คิดไงมัน
อืม
เขาผิดแล้ว
คิดว่าจะเยอะนะ
โอ้ยเยอะมาก ช่วงที่มันให้ช่วงนี้ไม่เด็ด ไม่อยากจะมีเด็ด ช่วงนี้มันยังไม่ออกยอดเยอะ มันแรง ยังว่าบนป่าอีหลายละ จะละมาได้มือจะปัง
เดี๋ยวนอนตื่นเช้า อืม แต่เงินน้อยอยากใจวาสนาเดี๋ยวไม่เจอ
เขามาเขาก็เอาก่อนแล้ว ใครจะรอ ได้ไหมยิบหนึ่งก็ได้ อืม ก็ลุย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  กินผัดอร่อย หาผัดยากโอ้ย แกงใส่น้ำปลาร้าก็อร่อยเด้อ ผักอันนี้นะ โอ้มันมีอยู่แถวนี้
เออมันพอได้อยู่แล้วยายเอ้ย
โอ้ยค่อยไปกลางนะเขาก็ยิ่งไปกลาง
พอได้อยู่แต่มันก็ไม่ถือว่าเยอะมันพอตายแต่ก็พอได้
เออมันพอได้นะมันดีแล้วอันนั้นเขาเก็บไปหมดแล้วเขาก็ลงลึกเหมือนกัน อันนี้เขาคิดว่ามันไม่ออกวะ
เออขนาดค่อยหาไปเพราะเป่ายางน้ำปุ้นละค่อยก็ยังได้อยู่
ไปขึ้นไปชมกันจ้า
ก็จะออกไปแล้วล่ะไปกลางนะเขาหาแล้ว เขาก็ลงตรงกลางไง
อืม
เขาก็คิดว่ามันคนไม่ลงไง
อืม
ต่างคนก็ต่างอ้ามใจกันนั่นนะ
ค่อยก็ว่ามันจะยอดใหญ่แล้วค่อยก็ลงลึกแล้ว
มาก็ต้องคอยไปโซนเขาลงทาง
โอ้โห โอ้ยโอ้ย
ลงทางนี้แล้วก็ไปลงทางพุ่น
อืม โอ้ย
มันจะมาอึดเป็นเยอะทีอันนี้มันก็บางๆมันก็เอาไปขายมัน
ค่อยจะขึ้นแล้วค่อยนะ ค่อยเห็นทางขึ้นแล้วเออ โอ้ย นี่แหละนะแก่แล้วก็ยังมาบ่นกับเขาอยู่
มาตะชวนกับอะไรปฏิเสธ
เออก็อยากมานึกว่ามันจะซาบลาบอยู่คือเหมือนแต่เก่า
เป็นในห้อยเขาเหยียบเป็นแตกเบิดเลย
โอ้ย
เป็นยังไงแม่คำใส
มันสอยเท้าก็ไม่ขึ้นแล้วนี่
โอ้
กระเทือนไปเก็บผักกูดบ่ไป
ไปมาดิ
เออก็อยากไป
เอออาชูบ้าจะแบ่งให้กันในเด้อว่าไม่ใครอยู่
เอาก็อยากไปอยากสัมผัส
มาลองดู
เออ ลองดูก็รู้แล้วรู้แล้วว่าไม่มี เออรู้แล้วรู้แล้ว โอ้ย โอ้ยดับไปแล้วเครื่องค่อยก็ดับไปแล้ว อ่ะจะ
เอาเลยเนาะ
เอาแล้วจะถ่ายแล้วแต่มันดับตั้งนานแล้วล่ะ
แล้วไปหาตื่นเอาไหม
โอ้ย โอ้ย เสือไปไหนแล้ว
นี่ ตัดคลิปอยู่
โอ้ย
เจอกระทะจะพูดมาแล้ว
ค่อยจะไปแล้วนะค่อยก็ bye bye แล้วนะ
มานี้เนี่ยอ้อม อ้อมไป
bye bye แล้วพอแล้ว
คอยตีเขาเข้าออกมาแล้วพี่
เออ
ให้มันพ่อลวกพ่อเรียกเนี่ยเฮ้ย ได้มาแล้วว่าแม่
ข่อยบ่ได้แล้วข่อย
ไปหาที่มันเสือโลก
เออข่อยบ่ได้ข่อยไปบ่ไหวแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะ ฉันเลิกแล้วค่ะ อืม โอ้ย
แม่ทำใจจะไปแล้วบอก
มาแล้ว
ไปทายอยู่โหมมันรู้แล้วมาเก็บ
ไปไม่ได้แล้ว
ไปทายอยู่โหมไป
เออ ยกขายกแข้งก็บ่ขึ้นละ ถ้าเอาคนละยิบละย่อยใส่กับพ่อแกงนี่กับพ่อแหละ
แกงใส่อะไร
แกงใส่น้ำปลาร้านี่แหละ โอ้ย ไม่ไหวแล้วเสือเอ้ย
เหมือนแกงผักหวานอย่างนั้นบอก
เออ แกงผักหวานนี่แหละ มันหาก็ไม่เห็นแล้ว ตาก็ อ่า มันจะเวียนหัวแล้ววิบวับวิบวับแล้ว ไปก่อน มันไม่เห็นหดยอดอันนี้แล้ว น้ำลึกยิ่งไม่เห็น เขาเด็ดไปยางมัน อ่า ออกใหม่ๆอยู่ สงสัยสองคนนั่นแหละเอาไปน่ะ
เอาแล้วเธอของเธอเราไม่ได้ อาลูก
เสือออกแล้วบ่
นั่นแหละออกมาทางนี้แหละ
โอ้ย
เจ้าน่ะไปท่าญี่ปุ่นโลกกับสื่อนะ ไปหาน้ำเราจะเห็นคลิปข้าตู้
จ้าจ้า
มาพี่
ให้มันได้กินหน่อย ให้เขาได้กินหน่อย
จะเก็บเผื่อให้ยายคำใสด้วย